เจริญสุขทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นก็ยังว่าเราจะคุยอะไรก็แล้วแต่ จะฟังอะไรก็แล้วแต่ ให้เป็นธรรมะ เราก็มีศีลกันก่อนนะ ทุกท่านที่เข้ามาชม ก็ตั้งใจรับศีล มีศีลมีสัตย์อยู่ในตัวเอง ตั้งใจให้ดี เปล่งวาจาออกมาพร้อมกันว่า ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการลักทรัพย์ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้าพเจ้าขอเว้นจากการพูดโกหก ข้าพเจ้าขอเว้นจากการดื่มสุราและสารเสพติดมึนเมาให้โทษ เพียงแค่นี้แล้วน้อมนำไปปฏิบัติ พึงระวังสำรวมศีลของเราไว้เสมอๆ วันหนึ่งเราระลึกถึงศีลของเราให้เต็มที่บริบูรณ์ วันนั้นความสุขความเจริญของเราก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราและครอบครัวเรา ก็ก่อนอื่นวันนี้ก็มีเทคนิค เกี่ยวกับคนที่นอนไม่หลับนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนอนไม่หลับด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่ มียานอนหลับชนิดร้ายแรง ยานอนหลับชนิดร้ายแรง แล้วแต่บางคนนะ ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ก่อนอื่นเรามาบูชาคุณพระรัตนตรัย พร้อมกับขอขมาคุณพระรัตนตรัย และอโหสิกรรมเพื่อเป็นอภัยทานให้กันและกันนะ ตั้งใจให้ดี ตั้งใจให้ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกราบบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระธรรมเจ้า องค์สมเด็จพระสังฆเจ้า หลวงปู่สดวัดปากน้ำ คุณมารดา คุณบิดา คุณพระอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และจะมีขึ้นในอนาคต ต่อไปเป็นการขอขมากรรม ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ต่อคุณพระพุทธเจ้า ต่อคุณพระธรรมเจ้า ต่อคุณพระสังฆเจ้า ต่อคุณหลวงปู่สดวัดปากน้ำ ต่อคุณมารดา คุณบิดา คุณพระอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ ต่อสรรพสัตว์โลกน้อยใหญ่ ต่อหน้าและลับหลัง ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอาจจะมีขึ้นในอนาคต ขอคุณพระรัตนตรัยได้โปรด งดโทษกรรมให้แก่ข้าพเจ้าในการปัจจุบันนี้ตลอดสำเร็จพระนิพพาน ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลายเพื่อเป็นอภัยทานตั้งแต่ปัจจุบันนี้เถิด เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราบริสุทธิ์ผุดผ่องดีแล้ว ต่อไปเราก็จะมาถวายมหาทานกัน เราก็จะทำเช่นนี้ของเราไปเรื่อยๆทำไปเถิด ใครที่มีอภิญญาก็จะรู้เลยว่ามีอานุภาพนับประมาณไม่ได้ วันนี้อาตมาก็ใช้ธนบัตรใบละ20 บาทนะ ก็จะสลับกันไปนั่นแหละนะ ให้เราเข้าใจว่าทำบุญ ใช้เงินนี่เป็นเพียงแค่วัตถุทานเป็นสื่อให้สำเร็จ นะ เราไม่จำเป็นจะต้อง ใช้ฟู่ฟ้าอะไรมากมายตามกำลังที่เรามี เดี๋ยวมันจะมีตามกำลังของเราเอง ทุกท่านตั้งใจใครจะใช้เหรียญบาท2 บาท5 บาท10 บาท20เท่าไหร่ ก็ได้ตั้งจิตให้ดีให้มั่น ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เงินปัจจัย ถวายเป็น มหาสังฆทาน มหาวิหารทาน มหาธรรมทาน ด้วยบุญกุศลในครั้งนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ตัวข้าพเจ้าและญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลาย ได้สำเร็จมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติตั้งแต่ปัจจุบันนี้ ความยากจนขัดสนต้องอดต้องรอต้องขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย จะข่มเหงข้าพเจ้าไม่ได้ น้ำดินไฟลม จงสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่เป็นโทษแก่ข้าพเจ้า พญามารบริวารทั้งหลาย อย่าได้ช่องขัดขวางการบำเพ็ญบารมีของตัวข้าพเจ้าและญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลายตั้งแต่ปัจจุบันนี้ตลอดสำเร็จพระนิพพาน ขอแผ่อุทิศบุญนี้ให้ญาติทั้งหลาย สรรพสัตว์โลกทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน แผ่อุทิศไปถึงพระแม่ธรณีพระสยามเทวาธิราชพญายมราชท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักษ์ท้าวทัตตรสท้าวเวสสุวรรณ ท้าวสกะเทวราชจอมเทพทั้งหลาย แผ่อุทิศให้เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานสัมภเวสีทุกตัวตน นักรบโบราณและบริวารทั้งหลาย จงสำเร็จและมีความสุข ในบุญของข้าพเจ้าในการบัดนี้เถิด อาตมาก็จะใส่ไปในเหมือนเดิมพานทองแล้วก็ไปใส่ในตู้ทำบุญที่วัด ใครสะดวกก็ไปหยอดที่วัดได้ทุกวันทุกวัน ต่อไปเมื่อทานกุศลศีลกุศลเราสำเร็จแล้วต่อไปเป็นภาวนากุศล เรามาน้อมจิตเป็นเมตตาและแผ่ความดีความสุขความเจริญไปทั่วภพทั่วจักรวาล ใครที่สะดวกก็นั่งในท่าสบาย นั่งให้สบายสบายน้อมใจตามสบายสบาย หลับตาสบายสบายตามลมหายใจเข้าไปสุดอยู่กลางท้องโล่งๆกลางท้องตรงสะดือ เราลากเส้นสองเส้นตัดกัน จากสะดือทะลุหลังเอวขวาทะลุซ้าย ตรงกลางจุดตัด เรานึกถึงองค์พระ เป็นพุทธปฏิมากรเป็นองค์พระสีขาวสว่างไสวขึ้นมา หรือใครจะนึกเป็นดวงใสสว่างเหมือนดวงจันทร์ เราก็นึกขึ้นมาก่อน เพื่อไม่ให้ใจเราไปจับกับ อารมณ์ภายนอก เมื่อเรานึกขึ้นมาแล้วใจของเราก็จดอยู่ตรงจุดตัด ของกากบาทนั่นแหละ ภาวนาไปก่อนว่าสัมมาอรหัง สัมมา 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 อรหัง ให้ใจเราเบาให้ใจเรานิ่งใจเราสงบ เมื่อสัมมาอรหัง มากระทบจิตของเรา ใจของเราก็จะสงบด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ภาวนาไปเถิดสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง เมื่อใจของเราสงบนิ่งดีแล้ว ให้แผ่เมตตาและอนุโมทนาบุญไปพร้อมกัน สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมา อรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย ภาวนาไปเรื่อยๆจะร้อยคำพันคำหมื่นคำยิ่งดี หลวงปู่สดท่านว่ายืนเดินนั่งนอนขี้เยี่ยวภาวนาไปเถิด ยิ่งภาวนายิ่งเป็นมหาเมตตา ยิ่งภาวนาจิตของเรายิ่งปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย เวลาเราแผ่ไปในญาติทั้งหลายไม่มีประมาณนะสรรพสัตว์โลกทุกผู้ทุกนาม แผ่ออกไปไม่มีประมาณ เวลาเราอนุโมทนาบุญ บุญทุกบุญของสรรพสัตว์โลกโดยมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นประธาน จะหลั่งไหลเข้ามาที่ธาตุธรรมของเรา อย่างไม่ขาดสาย ภาวนาและน้อมใจไปด้วยว่า สัมมาอรหังเนี่ยบูชาพระรัตนตรัย ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญเนี่ยคือแผ่ความดีออกไปให้หมด ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลายอนุโมทนาบุญของทุกๆท่านมีคุณพระรัตนตรัยเป็นกำลัง สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลายเทอญ พยายามมีสติรู้ตัวเสมอสำหรับผู้ที่น้อมใจเป็นสมาธิ พยายามมีสติคลายจากสมาธิ ก็วันนี้หัวข้อธรรมก็คือ ยานอนหลับชนิดร้ายแรง ทำไมเราต้องใช้ยานอนหลับชนิดร้ายแรง อาตมาต้องขอกล่าวเลยว่าในยุคปัจจุบัน มีหลายท่านนอนไม่หลับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอายุที่เป็นผู้สูงอายุคือมีอายุมากจะนอนไม่หลับหรือจะตื่นกลางดึกหลับไม่สนิทอันนี้ก็เป็นไปตามวัย 2. ผู้ที่ป่วยเป็นโรค อาการต่างๆที่มีความเจ็บปวด ทุรนทุรายต้องอาศัยยาต่างๆทำให้นอนไม่สบายนอนไม่หลับ 3. บุคคลที่มีเรื่องคิดมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อมันเข้ามาใน จิตในความคิด ของเราแล้ว ถ้าเราไม่รู้วิธี มันก็จะวนอยู่ ไม่รู้วิธีเอามันออกมันก็จะวนอยู่ แล้วมันก็จะสร้างความ ล้าสร้างความทุกข์ให้กับจิต ทำให้กายของเราทรุดผลสุดท้ายก็ป่วย แต่หลักคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ให้อยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้นสักแต่ว่ารู้ว่าเกิดแล้วดับ อย่าไปจับมาคิด แต่ทีนี้ เวลาพูดมันง่าย แต่เวลาทำ มันไม่รู้จะทำยังไงกัน ก็มีธรรมะของหลวงปู่สด ที่ท่านเทศไว้ว่า สัตว์เวลาจะ มาเนี่ย จะเกิดจะดับจะหลับจะตื่นจำไว้นะท่าน จะเกิด จะดับดับคือตาย จะหลับและจะตื่นจิตมันตกศูนย์ จิตมันรวม รวมยังไงอาตมาให้เคล็ดลับวิธีว่า ไปดูคนที่นอนหลับสนิท ไปเปิดเปลือกตาเขาดู จะเห็นแต่ตาขาว เพราะม่านตาดำเขาจะกรอกขึ้นไปข้างบน อันนี้คือคนจะหลับ แล้วเวลาคนจะตาย หรือคนจะเป็นลม ท่านลองสังเกตดูว่า ตาเขาจะลอยขึ้น ตานี่จะลอยกรอกกลับไปด้านหลัง นี่แหละ เป็นเคล็ดลับที่หลวงปู่สด ได้นำมาถ่ายทอดไว้ และ เหตุที่จะต้องแสดงธรรมวันนี้ก็คือ ยานอนหลับชนิดร้ายแรงสำหรับคนที่นอนไม่หลับจริงๆไม่ต้องไปพึ่งอาศัยยาอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่ท่าน ล้มตัวลงนอน แล้วเอาใจของเราเนี่ย มากำหนดอยู่ตรงกลางท้องนั่นแหละ ศูนย์กลางกายนั่นแหละ ฐานที่7ศูนย์กลางกาย แล้วก็ภาวนา สัมมาอรหังหรือพุทโธก็ได้ แต่ของอาตมานี้ใช้ สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย ภาวนาอยู่ไปเรื่อยๆอย่าไปกำหนดว่าเราอยากจะหลับนะ มันจะเป็นการบีบจิตของเรา กำหนดใจว่าเรานอนแผ่เมตตา นอนภาวนา นอนอนุโมทนาบุญ ทำใจความรู้สึกว่า เอาละ เราเหนื่อยมาทั้งวัน เราไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลเลย ตอนก่อนนอนนี่แหละ เราไม่มีเวลานั่งสมาธิ ไม่มีเวลาจะเดินไม่มีเวลาเราก็ขอก่อนนอนสัก10 คำ 20 คำ นะ ให้ท่านลองดู จัด อะไรให้เรียบร้อย และล้มตัวลงนอนนอนท่าไหนก็ได้ ใครจะนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวานอน แล้วแต่ที่เราชอบแล้วแต่ที่ท่าเราสบาย แล้วก็หลับตาสบายๆ เอาใจของเรามารู้สึกอยู่กลางท้อง ฐานที่7หรือตรงสะดือก็ได้ แล้วก็ภาวนาไปเรื่อย สัมมาอรหังญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลายหนึ่ง สัมมาอรหังญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลายสอง ภาวนาให้ได้100นะอาตมาขอรับรองไม่เกิน10หลายคนได้ใช้มาแล้ว แม้กระทั่งตัวอาตมาเองก็ทดลองเหมือนกัน เพราะ ข้อมูลนี้อาตมาได้มาจากพระเดชพระคุณพระเทพญาณมงคล หลวงป๋าวัดหลวงพ่อสดเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมา ท่านบอกเลยว่าใครที่นอนไม่หลับเนี่ย ให้ภาวนาจุดตรงกลางแล้วก็ทำใจเคลิ้มๆเดี๋ยวก็หลับ อาตมาก็ทดลองด้วยการเป็นคนไม่กินกาแฟนะใครก็แล้วแต่ที่ไม่ทานกาแฟเนี่ย แล้วได้ทานหรือได้กินเข้าไปแล้วเนี่ย จะนอนไม่หลับ ถ้าเราได้กินประมาณสักบ่ายโมงเนี่ยตีสามตามันยังไม่หลับนอนทุบหมอนอยู่นะ อาตมาก็เลยมาลองเลย กินประมาณสัก6 โมงเย็นก่อน กระป๋องหนึ่งตอนแรกก็กระป๋องหนึ่ง พอกินไปกินมามันก็ไม่หลับ ก็เลยมาภาวนาภาวนาได้ประมาณ ทำความรู้สึกได้ว่า10นะ นับสัมมาอรหัง ถึง10ครั้งครั้งที่10แล้วมันก็ตื่นเลย ตื่นมาทีก็นู่นตีสี่ก็ทำกิจของเรา ทีนี้ก็ลองอีกคราวนี้เคลื่อนมาหน่อย จาก6 โมงเป็น6 โมงครึ่งหรือทุ่มหนึ่ง ก็เริ่มกระป๋องหนึ่ง ทีนี้พอนับมันก็ไม่ถึง10อีก อยู่แค่ประมาณ10จำได้แค่10เนี่ยแหละไม่9ก็10เนี่ยแหละแล้วมันก็ดับไปเลย นี้เราก็ลองอีกอ่ะตอน6 โมงเย็นเนี่ย6 โมงครึ่งเนี่ย1กระป๋องเลย แล้วก็3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง นั่งจิบอีก1กระป๋องเอากันละว่า เป็นนักวิทยาศาสตร์มันต้องยอมตาย อาตมาก็ลองเลยนั่งจิบไปกะว่า แล้วถ้าคืนนี้ไม่หลับจะเป็นยังไงก็ วัดดวงกันดูว่าถ้าทฤษฎีนี้ใช้ได้ก็รอด ถ้าทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้ก็ร่วงเพราะว่าอะไรคุณไม่ได้นอนแน่ เพราะตอนเย็น6 โมงเย็น6 โมงครึ่งใน1กระป๋องละ3 ทุ่มครึ่งอีก1กระป๋อง ตอนแรกก็เล่นแค่ กาแฟเบาๆลาเต้อ่อนๆต่อมาก็เล่นเนสสีเขียว นะ เนสกาแฟสีเขียว วันละ2กระป๋อง2กระป๋องครั้งแรกเนี่ย นับ40แล้วมันยังไม่หลับเลย นะ ธรรมาของญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย1 2 3 4 5 6พอ40แล้วเอ้ย สงสัยจะไม่ได้หลับ พอเริ่ม40ขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บทีนี้มันหลับไปตอนไหนไม่รู้ เราก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะร่างกายเราเพลียไหม ก็ลองใหม่ ทีนี้ก็ลองวันละ2กระป๋องเหมือนเดิม6 โมงเย็น6 โมงครึ่งเนี่ย1กระป๋อง3 ทุ่มครึ่งอีก1กระป๋องนั่งจิบไปเรื่อยๆไม่ได้รีบกินจิบประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง จิบไปเรื่อยๆให้กาแฟมันทำงาน พอเราเข้าใจแล้วว่า ภาวนาให้ใจเราหยุดตรงกลางท้องตรงสะดือเนี่ย ต่อไปนี่ไม่ถึง10แต่จำได้ก็ประมาณ9หรือ10เนี่ยก็ดับไปเลยเครื่องก็ดับ อาตมาก็ทดลองอย่างนี้เกิน10ครั้ง จนจะรู้สึกว่าจะติดกาแฟไปซะแล้ว เพราะอะไร เพราะเวลาเรา ใครก็แล้วแต่ได้รับสารคาเฟอีนเข้าไปเสมอๆเนี่ยร่างกายมันจะต้องการ อาตมาก็หยุด แต่พอเรารู้สึกว่า ขนาดฤทธิ์ของคาเฟอีนที่ทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยเนี่ย ยังไม่สามารถทานกำลัง ของสมาธิที่จดจ่อได้เลย นี่แหละถึงบอกว่า ใครก็แล้วแต่ที่นอนไม่หลับไม่ว่าจะป่วยก็ดี จะอายุมากก็ดีจะคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ดี เวลาท่านนอนท่านวางของเหล่านั้นก่อน นะ วางความคิดก่อนหลับให้สบายก่อน แล้วตื่นเช้าค่อยลุยใหม่ ถ้าท่านนอนไม่หลับเดี๋ยวท่านก็ป่วย แต่ถ้าท่านนอนหลับสบายตื่นเช้ามาท่านจะมีแรงมีสติปัญญาท่านก็จะฝ่าฟันมันไปได้ ฉะนั้นถึงบอกว่า ใครก็แล้วแต่ที่นอนไม่หลับ ลองดู ใช้คำว่ายานอนหลับชนิดร้ายแรงทีเดียวเพราะอะไร ภาวนาตรงกลางท้องตรงสะดือฐานที่7นั่นแหละ ไม่เกิน10คำ วูบหายทันทีและตื่นมาแช่มชื่นด้วยอาตมาจะบอกให้ ตื่นมาคุณจะมีพลัง และในขณะที่ภาวนาเนี่ยมันจะ10 20 30ก็แล้วแต่ปล่อยมัน แต่ขออาตมานี้ ไม่เกิน10เครื่องดับ บุญกุศลมันจะเกิดขึ้น ในขณะที่เราภาวนาอยู่ แม้เราจะ ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันเกิดแต่ว่ามันอาจไม่เกิด มากเท่าที่เราศรัทธา ถ้าเราศรัทธาเราตั้งใจมากมันจะเกิดเต็มกำลัง แต่ถ้าเราแค่ภาวนาด้วยความ ทดลองอยากรู้อยากเห็น มันก็เกิดเพราะจิตของเราตั้งมั่นแต่ไม่มากมันก็อานิสงส์ก็พอมี แต่ก็ได้ตลอด ฉะนั้นให้ท่านลองดูนะว่า ยาชนิดนี้ใช้ได้กับตัวเราไหมแต่ขอรับรองเลยว่า ถ้าใจของเราจดอยู่ตรงกลางท้องตรงสะดือเนี่ย ใช้ได้แน่มันจะหลับของมันเอง แต่ถ้าเรานอนภาวนาที่ริมฝีปากหรือข้างหน้าเนี่ย อันนี้ไม่รับประกัน เพราะว่าจิตของเรามาส่งออก ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านลองนำไปใช้ดูว่าจะเกิดผลประโยชน์มากเพียงไร แต่ใจของเรา จะได้อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย การแผ่เมตตาและการอนุโมทนาบุญอันนี้เราได้อยู่ตลอด วันนี้ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ก็ขอทุกท่านได้สำเร็จในบุญทุกท่าน